สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ ในวันที่บอลน้อยอย่างนี้ก็ต้องลงไปถึงลีกออสเตรเลียเลยครับบริสเบนโรเปิดบ้านเจอกับเมลเบิร์นซิตี้แข่งในเวลาบ่ายสามครึ่งครับ โดยประมาณ ถ้าพูดถึงตัวนักเตะเราก็คงไม่รู้เหมือนเกมเมื่อวานที่เราให้พีมัดไปเลยครับ เมลเบิร์นเนี่ยเล่นเจอกับบริสเบนโรพักหลังก็ถือว่าดีนะ แต่ดีในบ้านครับ เกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็ชนะบริสเบนโรได้สองต่อหนึ่งในบ้านตัวเอง แต่วันนี้มันเป็นทีมเยือนบริสเบนโรถือว่าช่วงหลังๆเล่นในบ้านตัวเองทำได้ดีนะนะครับมีชนะเวลลิงตัน มีชนะเวสเทิร์นซิดนีย์พวกเนี้ยก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยในบ้านชนะมาสามเกมติดแล้ว ส่วนเมลเบิร์นซิตี้ครับ อันนี้คือทีมจ่าฝูงนะครับเล่นเกมเยือนก็ถือว่าดีใช้ได้ มีแค่เกมล่าสุดที่เสมอกับเวสเทิร์นครับ ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาได้รัวๆเลยชนะซิดนีย์ชนะนิวคาสเซิลเจ็ตก็คือฟอร์มดีมากๆครับสำหรับจ่าฝูง เพื่อที่จะรั้งจ่าฝูงต่อไป เพราะว่านำอันดับสองอย่างเวสเทิร์นยูไนเต็ด เอฟ ซี อยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้น และแข่งมากกว่าถึงสองเกม เกมนี้เนี่ยเมลเบิร์นต้องชนะครับ แล้ววันนี้ใน rate เนี่ยก็คือชนะก็พอด้วย บวกกับบริสเบนโรเนี่ยอยู่รองบ๊วย ผมคิดว่าวันนี้เมลเบิร์นซิตี้ผ่านได้ครับ วันนี้ชอบเมลเบิร์นซิตี้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือแอดไลน์ไปก็ได้ ไลน์แอด แอท อัลฟา แปดแปด อินโฟ ครับ